พอเราได้ตัวธาตุแล้วเราก็เอามาแจกสิครับทีนี้ เป็นรุนทะนะอาปัจจัยเป็นรุนทะเอปัจจัยเป็นรุนเท นะครับ เอปัจจัยเป็นรุนเท แต่เราก็คงจะลงแค่ อาปัจจัยนะครับ ส่วนตรงไหนที่จะให้ลงเอปัจจัยนั้นเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง นะเอา รุธธาตุเนี่ยไปแจกในหมวดธาตุนะแจกในหมวดธาตุ ก็เปิดในหมวดธาตุเอาไว้นะครับ แจกเป็นรายบุคคล แจกเป็นรายบุคคลไปเรื่อยๆ สามเณร สุภกิจ รุธธาตุแจกทั้งห้าหมวดนิมนต์ครับ ต้องแจกเป็นรายบุคคลพร้อมกันเออเออเออก็จบ อ้าว แจกเลยครับรุธธาตุ ห้าหมวด พร้อมแปลด้วย เอาเร็ว ทำเวลา
รุขะติ รุขันติ
มันรู้ไม่ได้ เพราะตอนนี้เนี่ยพอลงไปแล้ว มันก็จะถูกแปลนิกหิตเป็นรุนทะก็คือได้ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้มันลงปัจจัยมาเรียบร้อยแล้วครับปัจจัยเนี่ยต้องลง ถ้าไม่ลงปัจจัยนะครับ ถ้าไม่ลงปัจจัยมันจะบอกวาจกไม่ได้ ตอนนี้ปัจจัยในกัตตุวาจกนะเป็นกัตตุวาจกเอานิมนต์ เป็นรุน
รุน รุนทะติ รุนทันติ รุนทะ สิ รุนทะตะ รุนทามิ รุนทามะ แปลว่า
นี่ถ้าไม่ไล่เป็นรายบุคคลนี่จะได้ไหมเนี่ย เอา
ย่อม เปิด เปิดไม่ย่อมปิด รุ รุน รุนทะตุ รุนห สุ รุน รุนทาหิ รุนทะถะรุนทามิ รุนธรรมะ จง จงปิด
แปลว่า แปลว่าจงปิด
รุนเทยะ รุนเทยุง รุนเทยสิ รุนเทยถะ รุนเทยมิ รุนเทยมะ แปลว่า ควรปิด รุน รุน รุนทิ รุนทิ รุนทุ
ตัวนี้เป็น ในหนังสือที่ผมแจกให้เป็นมีนิกหิตไหม ใส่เข้าไปด้วยเป็นรุนทุงนะเพราะมันเป็นองค์
รุนทิ รุนทุง รุน รุน ทิงสุ รุน ทางสุ รุนทะ สุ รุน
รุนทะสงนะมีนิกหิตด้วย
รุนทะสุง รุนทะยิ รุนทิ รุน รุน วิ วิ ทิถะ รุนทิง รุน รุนทิมมหา แปลว่า ปิดแล้ว รุนยิสติ รุน วิ รุนยิสสันติ รุนยิสติ รุนยิสถะ รุนยิสามิ รุนยิสามะ แปลว่าจักปิด
กว่าจะได้นะ รู้สึกว่าการนี้ยืดยาวเหลือเกิน ต่อไปครับตัวที่สอง มุจานะวุฒิชัย เป็นมุนจะนะครับลงปัจจัยลง ใช้มนจะไปแจกเอานิมนต์
มุญจติ มุญจันติ มุญจสิ มุญจถะ มุญจามิ มุญจามะ แปลว่า แปลว่าย่อม ย่อมปล่อย แปลย่อมปล่อย
รูปที่เหลือเนี่ย ถ้าไม่รู้คำแปลนะ หนังสือท่องในแบบไวยากรณ์เล่มเหลืองนะมันแปลไว้ให้หมดในหมวดธาตุก็เขียนเอาไว้ไม่รู้ว่าจะโดนคิวตัวเองเมื่อไหร่
จาหิ มุจถะ มุวา
มน อ่านว่ามน
มุจถะมุญจามิ มุญจามะ แปลว่าจง จง จงปล่อย มุเจยะ
มุน
มุนเจยะมุนเจยุง มุนเจยะสิมุนเจยะตะ มุนเจยามิมุนเจยามะแปลว่า พึงปล่อย มุน มุน มุนจะ วิ
อ้าวมันจะมีวิมาจากไหน
มุนจะ มุนจิ มุนจิมุน อุ มุนจุ มุนมุนจิสุมุน
มุน
มุนจิสุ
จริง
จิงสุมุนจังสุ มุมุนจะ มุ มุนจิมุ มุนจิ มุนจิตะทะ มู มุนจิง มุนจิงมุน มุนมุนจิ มหา แปลว่า แปลว่าปล่อยแล้ว มุนจิ มุนจิสติ มุนจิสันติ มุนจิสสสิมุนจิสสทะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสะสะมาจากไหน
มุนจิ สะ มุนจิสสิ มุนจิสทะ มุนจิสามิมุนจิสามะ แปลว่า จาก จากปล่อย
อ่ะก็ พอไหวนะนิดหน่อย เจษฎา ปุญชะ
มุชาวติมุอาเตมุชาวติ มุชาวาตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอะไรนะ เอาวะมาจากไหน แล้วไปหลงไปหลงมา
มุช มุชติมุ ชันติ มุชันติมุชะ
ภุญชามิภุญชามะ แปลว่า ย่อมกิน ภุญชตุภุญชตุ ภุญ ภุญชา ติ ภุญชะ ภุญชาวถะภุญชะถะ ภุญชามิภุญชามะแปลว่าจงกิน ภุญ ภุญเชยะ ภุญเช ภุญเชยุง ภุญเชยะภุญเชยสิภุญเชยถะ ภุญเชยมิภุญเชยมะ จงกิน ภุญชิ ภุญชิ ภุญสุ ภุญชสุภุญชังสุภุญชะสุ ภุญชิ ภุญ ชิถะ ภุญชิง ชิงหา แล้วกิน
แปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะ
แล้วกิน
แล้วกิน
กินแล้ว
ต้องกินแล้ว
ภุญชิสติภุญชิสันติภุญชิ สติภุญชิสถะภุญชิสามิภุญชิสามะ แปลว่าจะกิน
อ่าเดี๋ยวดูบนกระดานนะมัน มันไม่แสดงผลนะ ทำไมถึงชอบหลงในตัวอีตัวนี้นักนะก็แปลกใจอยู่ คือมันไม่มีพยัญชนะ เรามีหน้าที่เอามาเสียบ พอให้แปลพร้อมกันก็ได้เฉพาะผู้ได้ผู้ที่ไม่ได้ผู้ที่ไม่คล่องก็ ก็จะไม่ได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พอให้ ว่าพร้อมกัน พอให้ว่าทีละรูปทีละรูป มันก็กินเวลาเยอะ กินเวลาเยอะมาก อ้าวนะครับทีนี้เราเอามาแจกเหลืออีกสองตัวก็แจกให้หมดนะทั้งห้าหมวด ค่อยๆแจกไปนะ เดี๋ยวค่อยๆปรับความเข้าใจเอา อ่านิมนต์ครับพร้อมกันนะครับ คือเอาไปลงปัจจัยแล้วมันจะได้รูปตัวนี้เพราะฉะนั้นเราเอารูปตัวนี้ไปแจก ในห้าหมวดพร้อมกันครับ หนึ่งสองสาม อินทาติ